ในการใช้งานโปรเจคเตอร์ XGODY รุ่น Gimbal A2 ก็ง่ายมากเช่นเดิมเลยนะครับ หลังจากที่คุณเปิดเครื่องขึ้นมาก็มาที่การตั้งค่าก่อนเลยครับ เสียงค่อนข้างดังดีนะ มาที่ Setting ครับ ผมก็จะเปลี่ยนภาษาก่อนเลยนะครับ ขออนุญาตข้ามมาตรงนี้ การควบคุมถือว่าดีมาก รีโมทเร็วตอบสนองไว แล้วก็รู้สึกว่า processor เขาค่อนข้างสูง ผมเลื่อนไปก็ปุ๊บๆเลยนะครับ มาเปลี่ยนภาษา ผมจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะ มาดูกันว่าจะมีภาษาไทยหรือเปล่านะครับ ภาษาไทย โอเค มีภาษาไทยครับ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเพื่อความสะดวกความง่ายนะครับ เป็นการตั้งค่าภาษาแล้ว กลับมาที่เครือข่ายครับ ตัวนี้เป็นการตั้งเครือข่าย Wi-Fi เขาสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi 5 กิกได้ด้วยนะ ตัวนี้นะครับ ตัวแรกเลย ให้ถอยออกมานะครับ กด back จากนั้นก็เลื่อนเมาส์ลงมาครับ เลื่อน cursor ลงมากดเชื่อมต่อนะครับ กดเชื่อมต่อเลยครับ เขากำลังรับ IP อยู่นะครับ สังเกตดูข้อความเชื่อมต่อแล้วโอเค จากนั้นก็กด back ครับ ออกมานะครับ เขาเชื่อมต่อเสร็จแล้ว มาดูเมนูถัดไปครับ การตั้งค่าบลูทูธเข้าใจว่าตรงนี้เชื่อมต่อกับลำโพงได้นะครับ จริงๆแล้วไม่จำเป็นเลยเห็นไหมครับ เขาสามารถสแกนเจอตัว TY แต่ผมก็ไม่เชื่อมต่อนะ เพราะว่าเสียงเขาดังดีนะครับ ผมขอข้าม โดยที่ใช้ลำโพงของโปรเจคเตอร์ก่อนเลย ตัวนี้รู้สึกว่าจบในตัวเดียวนะครับ ถัดมาการจัดการแอปพลิเคชันโปรแกรมครับ มาดูว่าโปรแกรมเขามีอะไรบ้าง ตัวนี้เป็นโปรแกรมที่ลงอยู่นะครับ มีครบเลย มี Netflix แล้วก็มี Miracast ด้วยนะครับ มี USB Cast เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ ถัดมาการตั้งค่าภาษาไปแล้ว แล้วก็เกี่ยวกับโปรเจคเตอร์ครับ อันนี้คล้ายๆ About นะครับ โปรเจคเตอร์รุ่น Gimbal A2 Android version 11 นะครับ มาดูข้อมูลเขานิดนึง สังเกตดูข้อมูลด้านล่างครับ มาพร้อมกับพื้นที่8กิกนะครับ ตอนนี้ใช้ได้อีก 3.9 ก็คือ4กิกนะครับ ใช้ไปแล้ว 4 หน่วยความจำมาพร้อมหน่วยความจำ1กิกนะครับ ถือว่าเร็วดีนะ1กิกก็เพียงพอถ้าใช้งานได้เร็วขนาดนี้นะครับ สเปคก็ตามมาตรฐานทั่วไป ถัดมาครับ การตั้งค่าโปรเจคเตอร์ ตัวนี้เป็นการตั้งค่าในส่วนของการปรับอัตโนมัติ ผมให้เป็นอัตโนมัติหมดเลย ทั้งโฟกัสอัตโนมัติ แล้วก็ปรับคางหมูอัตโนมัตินะครับ คุณสามารถตั้งเองได้นะ การซูมทั้งหน้าจอตรงนี้ก็คือการปรับ ตอนนี้ไม่ได้ซูมก็คือภาพเต็ม ถ้าเกิดซูมเนี่ยกลายเป็นเล็กลงนะครับ ไม่ต้องเล็กลงละนี่ใหญ่สุดแล้วนะครับ เราก็แก้ไขทรงสี่เหลี่ยมคางหมู ตรงนี้สามารถปรับเองได้ แต่ผมไม่ปรับนะครับ เขาปรับ auto ให้ดีเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ วิธีการฉายก็จะมีการฉายหลายแบบนะครับ ขึ้นอยู่กับการวางของคุณว่าบนเพดานหรือว่าบนผนังหรือว่า ตั้งโต๊ะอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีรูปทรงของการฉายนะครับ การแก้ไขจุดเริ่มต้นกลับไปเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ อันนี้ข้ามครับ มาดูการตั้งเวลาครับ การตั้งเวลาจะเป็นการตั้งเวลาจากเครือข่าย อันนี้ผมใช้ default อยู่แล้วนะ พอเปิดปุ๊บเขาเชื่อมเน็ตเขาก็ไป sync กับอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าเกิดต้องการจะตั้งเองก็ได้ แต่ผมก็ขอข้ามนะครับ มาตั้งแค่เขตเวลาของเราเป็น GMT บวก7นะครับ ก็ปรับไปเรื่อยๆครับ ให้เป็นประเทศไทยนะครับ GMT บวก7 Thailand นะครับ กรุงเทพตรงนี้เลยเลือกเลยครับ โอเคนะครับ เลื่อนลงข้างล่างครับ หมดแล้ว ก็ออกมาครับ มาการตั้งค่าฟังก์ชันครับ มาดูว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้าง ฟังก์ชันในการถนอมหน้าจอ Screen Saver 1 ชั่วโมงนะครับ ถ้าไม่มีการทำอะไรก็ให้ Screen Saver ขึ้นเพื่อรักษาหลอดภาพนั่นเองนะครับ การปิดเครื่องอัตโนมัติไม่มีนะครับ ไม่มีการปิดเครื่องหรือจะตั้งปิดอัตโนมัติ ถ้าไม่มีการใช้งานเป็นระยะเวลา 2 ชั่วโมงให้ปิดไปนะครับ ดีกว่า แล้วก็โหมดแสดงผลเป็นมาตรฐานหรือความคมชัดเท่าไหร่ก็เลือกไปนะครับ โหมดการแสดงผลสามารถปรับได้นะครับ มาดูว่าปรับเป็นอะไรได้บ้าง ลองปรับเป็นภาพยนตร์ครับ เขาก็จะ drop ลงนิดนึง เป็นสีอึมครึมนะครับ ถ้าเกิดปรับเป็นสดใส เขาก็จะเป็นสีออกขาวๆนะครับ โอเค เป็นโหมดมาตรฐานนะครับ ก็ธรรมดาครับ สว่างดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็โหมดเสียงมาตรฐาน โหมดแป้นพิมพ์ก็ปกตินะครับ ไม่มีผลอะไรกับถอยกลับมาด้านนอก คืนค่าโรงงานก็สามารถรีเซ็ตได้ การตั้งค่าเพิ่มเติมครับ มาดูนิดนึงว่ามีอะไรบ้าง อัปเดตเครื่อง อัปเดตออนไลน์ แล้วก็ตัวเลือกนักพัฒนานะครับ อัปเดตออนไลน์ก็ลองดูครับว่ามีให้อัปเดตหรือเปล่านะครับ ไม่มีเวอร์ชันให้อัปเดตก็ใช้งานเพียงเท่านี้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ Play Store นะครับ พอเราเข้า Google Play ก็จะเห็นโปรแกรมที่สามารถติดตั้งได้โผล่ขึ้นมานะครับ สังเกตดูผมล็อกอินเข้าในนามไอทีประจำบ้าน มีแอปเพียบเลยนะครับ ตรงนี้นะ มีทั้งเกม มีทั้งแอปบันเทิง แล้วก็มี Spotify นะครับ ก็สามารถที่จะติดตั้งได้อีกหลายแอปเลยนะครับ ผมติดตั้ง AIS Play เพื่อดูทีวีฟรีทีวีก็สามารถที่จะเข้ามาดู AIS Play ได้เลยนะครับ ตรงนี้สามารถกดเข้าแอป แล้วก็สามารถดูฟรีทีวีจากแอป AIS Play ได้นะครับ รอสักพักก็จะเข้ามาเป็น AIS Play แบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมเปิดฟรีทีวีไว้อยู่นะ ช่อง Nation นะครับ คุณสามารถกดโอเค เพื่อเลือกช่องเหมือนรีโมท AIS Play ได้เลย กดไปที่ TNN ครับ นี่นะครับ ภาพชัดด้วย มาที่ไทย PBS ครับ นี่นะครับ เลือกได้ตามชอบเลย สะดวกดี พกพาเครื่องเดียวสามารถที่จะดูฟรีทีวีก็ได้นะครับ มาดูช่องโมโนบ้างนิดนึงนะครับ นี่นะ ถือว่าไม่เลวครับ โปรเจคเตอร์ตัวเดียวตอบโจทย์ฟรีทีวีด้วยนะครับ ในการออกก็กด Home ครับ คุณสามารถกดที่ปุ่ม Home เพื่อออกมาหน้าจอหลักได้เลยนะครับ ถัดมามาดูที่ Netflix ครับ ผมล็อกอิน Netflix ไว้แล้วเพื่อความรวดเร็ว เข้ามาที่โปรไฟล์ผมครับ พอเจอว่าบางไฟล์เล่นได้บางไฟล์เล่นไม่ได้ ผมไม่แน่ใจว่าติดลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเล่นได้นะ ก็จะสามารถเล่นได้แบบนี้นะครับ เนี่ยก็จะขึ้นมาตามปกตินะครับ ตัวนี้เป็นการเล่น
การมาสยามในครั้งนี้
ผ่าน Netflix นะครับ
จะมีสิ่งใดรออยู่บ้างนะ แต่อย่างใด
ภาพก็ค่อนข้างชัดปกตินี่แหละครับ
ก็ขอให้เป็นสิ่งดีๆแล้วกัน
คมชัดมากๆนะครับ ลองออกจาก Netflix ครับ เดี๋ยวไปลองทดสอบ YouTube กันนะครับ กลับมาที่ Home เข้าไปที่ YouTube ครับ ก็เข้ามาที่โปรไฟล์ผมนะครับ ลองทดสอบเสียงครับสักนิดหนึ่ง เสียงดังมาก รู้สึกว่าเสียงเขาค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเสียงขันทิเบตเอาไว้ฝึกสมาธินะครับ ภาพค่อนข้างคมชัดเลยนะ สวยมากนะครับ เสียงก็ดีด้วย เนื่องจากว่าลำโพงเขาค่อนข้างดังนะครับ ตอนนี้ผมลดเสียงไปเยอะแล้วนะ ที่ได้ยินนะครับ สามารถเพิ่มได้อีกเยอะเลยนี่นะครับ เพิ่มเสียงดังกว่านี้ก็ได้ ลองทดสอบดูหนังสั้นๆครับ คมกริบเลยนะครับ โอ้โห สีสันสดใสมากๆ สังเกตดูภาพก็เร็วนะครับ ไม่มีสะดุดเลย ภาพถือว่าสวยและก็คมดีนะครับ สังเกตดูฝุ่นละอองเห็นชัดกริบเลย ชัดกว่าหลายๆรุ่นที่ผมเคยทดสอบมาด้วยนะ ลองสังเกตฝุ่นสังเกตความละเอียดครับ ตัวนี้เป็น Full HD เสียงก็เพราะด้วยนะครับ ส่วนการเชื่อมต่อไร้สายกับมือถือหรือว่าฉายภาพจากมือถือขึ้นโปรเจคเตอร์ก็สามารถทำได้นะครับ ต้องให้มือถือกับโปรเจคเตอร์เชื่อมต่อ Wi-Fi ชื่อเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นก็เข้ามาที่แอปฉายหน้าจอตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลย จะมีหลายโปรแกรมที่ใช้ในการสื่อสารกับมือถือนะครับ อย่าง Transcreen ก็นิยมครับ ขึ้นอยู่กับวิธีของแต่ละแอปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเป็นแอป Transcreen ก็ต้องดาวน์โหลดแอปมาก่อนนะครับ แล้วก็ติดตั้งแอปตัวนี้ เขาจะคุยกับแอปบนโปรเจคเตอร์นะครับ จากนั้นก็สามารถ browse ได้เลย ถ้าเริ่มฉาย เขาก็จะให้ดึงไฟล์ว่าดึงมาจากไหนนะครับ คุณจะดึงโปรแกรมมาจากภาพจากคลังภาพก็ได้นะครับ เขาก็จะอนุญาตคลังภาพให้เชื่อมต่อนะครับ หลังจากนั้นถ้าผมเอาวิดีโอขึ้นมาโชว์ ก็จำเป็นจะต้องเข้าไปที่รูปถ่ายหรือรูปภาพนะครับ ก็กดเข้าไปตรงวิดีโอแบบนี้ได้เลยครับ กดเข้าไปเขาจะเอาวิดีโอขึ้นมาฉายบนหน้าจอนะครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้มาสั้นๆนะครับก็วัสดุมากๆเลยแต่ว่าตัวนี้เป็นหูฟังตัวท็อป
อย่างที่เห็นก็เป็นวิดีโอที่ผมอัดเอาไว้ก่อนหน้านี้ ขึ้นมาโชว์
ของ
โดยการ cast มาจาก
Rose Technic นะครับ เป็นสินค้าจากจีนนะ
มือถือนะครับ
เป็นหูฟังคุณภาพมากรับรองฟังคุณ
ผ่าน Wi-Fi ขึ้นมาโชว์แบบนี้ได้เลยนะครับ
ฟังไม่อยากจะหยุด
เปลี่ยนเป็นวิดีโอใหม่ก็ได้ง่าย ๆครับ
วิธีเชื่อมต่อหุ่นยนต์ Autobot JONR 20 Pro
ก็แบบนี้เลยครับ สามารถเอาจากหน้าจอขึ้นมาโชว์นะครับ ส่วนการต่อผ่าน HDMI ก็ง่ายมากครับ เลือกที่ HDMI นะครับ หลังจากนั้นก็เสียบ HDMI เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ ถัดจากนั้นก็เข้าไปที่ HDMI ครับ กดที่ปุ่มนี้เลยครับ เข้าไปแล้วเขาก็จะสแกนนะครับ โอเค สังเกตดูไหมครับ ผมก็เอาภาพจากคอมพิวเตอร์ขึ้นมาโชว์โปรเจคเตอร์แบบนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองเล่นวิดีโอไฟล์นี้
มาฝากนะครับ เป็นวิธีการติดตั้ง
โอเค มีเสียงด้วยนะครับ
ทั่วๆไปนั่นแหละแต่ว่าจะมีแนวคิดแล้วก็วิธีพิจารณาตำแหน่งในการติดตั้งเพื่อให้
เสียงดังดีด้วยนะครับเสียงก็จะออกจากคอมพิวเตอร์ผ่าน HDMI มาออกโปรเจคเตอร์เลยพร้อมใช้งานพร้อมเล่นปกติเลยนะครับ
มีความโชคดีหาเจอรวดเร็วนะครับเป็นวิธีที่ผมลองหาข้อมูลแล้วก็ศึกษามาก็เลยเอามาแชร์
ถัดไปลองเล่นไฟล์นะครับ เป็นไฟล์วิดีโอที่ผมเอา USB เสียบเข้าไป ก็ต้องกดเข้าไปที่ไฟล์แล้วเขาจะสแกนวิดีโอขึ้นมาโชว์นะครับ หลังจากเสียบเข้าไปแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ให้เขาสแกนไฟล์ก่อน ผมก็จะเข้ามาที่ตัวที่เป็น USB ตัวนี้นะครับ เขาก็จะดึงไฟล์ทั้งหมดมาโชว์ วิดีโอผมอยู่ที่โฟลเดอร์สุดท้ายเป็นซีรีส์จีนกับเป็นตำรับแม่นะครับ ลองไปที่ตำรับแม่ก่อนนะครับ ก็จะเห็นแต่ละตอนอยู่แบบนี้ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นไฟล์ที่อยู่บน USB นะ สามารถที่จะเลื่อนไปเร็วได้เลยนะครับ ลองเล่นวิดีโอซีรีส์จีนครับ ตัวนี้จะเป็นแนวตั้งไม่แน่ใจว่าเขาจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ โอเค เล่นได้นะครับ
พี่ใหญ่พ่อแม่ของนายอยากให้นายแต่งงานใช่ไหมฉันก็เลยจัดผู้หญิงแจ่มๆให้แล้วยัง
หาคนในห้องน้ำหญิงเนี่ยนะ
ตัวนี้เป็นซีรีส์จีน
สุดเลยเหรอ
ที่เป็นวิดีโอแนวตั้งที่ผมดาวน์โหลดมานะครับ
หุ้นส่วนคนหนึ่งของคุณเจียงน่ะ
เท่าที่ทดสอบมาก็เป็นโปรเจคเตอร์อีกตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าใช้งานได้ดีนะครับ สะดวกมากๆกับการพกพา แล้วก็สามารถฉายขึ้นผนังก็ได้ ขึ้นบนเพดานก็ได้ สามารถที่จะกลับหัวก็ได้ ติดตั้งมุมไหนก็ได้นะครับ เป็นการวางบนโต๊ะหรือติดตั้งบนฝ้าเพดานหันหัวกลับเขาก็ปรับแนวตั้งให้อัตโนมัตินะครับ ถือว่าเยี่ยมเลย โดยเฉพาะเรื่องเสียงเนี่ยเสียงดังดีนะครับ เท่าที่ผมทดสอบไปแล้วก็ถือว่าเยี่ยมยอดครับ เอามานำเสนอให้ประมาณนี้ ท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบเพิ่มให้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าน่ารักใช้งานได้ดี ดูสะดวกดีดูแข็งแรงแน่นนะครับ ตัวนี้วางบนโต๊ะนี่ถือว่าเยี่ยมเลย ดูหนักแล้วก็สามารถที่จะวางได้อย่างมั่นคงนะครับ ถือว่าเยี่ยมมาก ราคาไม่แพงด้วยนะครับ สามารถที่จะกดตามลิงก์ใต้คลิปเข้าไปอ่านสเปค แล้วก็ดูคอมเมนต์ก่อนก็ได้นะครับสำหรับผมก็เอาสินค้าดีๆมาแนะนำประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ